ข้าวจี่ครับ
เอาข้าวจี่ดำไหมลูก นี่ไง ไม่เหรอ มันไม่ได้ไหม้ เดินก่อนเลย
หวาน
ก็อย่าลืมนะครับ เฉาก๊วยแท้ เฉาก๊วยชากังราวนะครับ ชื่อเฉาก๊วยชากังราวนะครับ ตรา
หาไม่ได้
เดินก่อนเลย
เนื้อทอด หมูทอด
หมูทอด เนื้อทอดได้จ้ะ หมูสดที่นี่ก็มีนะคะ
อื้อครับ
เอาบ่ 45 บาท เอา 40 บาทนะ 40 บาท เอานมมัน
ควักไปขุดหักไม่ให้ไป
เอานมมันชงให้เพิ่นดูด เพิ่นดูด ดูดแล้วเพิ่นคายออก
ล้างแดงไม่ใส่ไป เห็นมาเอาเวียด จ้า ก็ได้ไปลง
มากินอยู่ที่ขอบคุณ ว้า มาอุ้มมาให้หยังหมา
20 บาทจ้า สามอัน 50 ในถุงกับถุงละ 20 คือกันจ้ะ ปลูกได้จ้ะ ในถุงกับถุงละ 20 นะแม่
เอารถขายปลาแดกแซ่บจอดที่ท่า
น่องควายบ่ น่องควาย โล 250
ซื้อกันอยู่ดีนี่แล้วเนาะ ก็สิอยากซื้อว่าสิอยากให้ไปซื้อ อยากซื้อบ่ได้กิน ต้องของมันน่ะแล้วอะ มันว่าอยากแล้วบ่ได้กินแล้วบ่ได้เงินซื้อเนาะ โอ้ จะไปขายนอกแบบ
อย่าให้มันเกินเด้อ
ผมเมาครับ
ถุงละ20ค่ะ อันนี้ถุงละ50บาท 137 157บาท